แล้ว
มันก็เปรียบเฮาอยู่ดี
เอาเปรียบเฮาตลอด
บ่ได้น้อยมันก็ได้หลาย บ่ได้หลายมันก็ได้
น้ำสิไปนำไฮ่นา
นำไฮ่นานี่ล่ะ ลัดไปนี่ล่ะ มันจะได้ให้หมอยันได้เบิ่งหม่องไอ้ หม่องไอ้นะพ่อ
2 มิล มีคนมาซื้อ มีคนมาซื้อจัก 10 คน
10 คนก็ได้โลนึง
นี่ล่ะ มันเป็นของเขาได้น่ะ ของเขา กำไรเพิ่มจากปกติได้บัด แม่นบ่ซั่น โอกาสค้า
คือคนละขีด คนละขีดนี่ก็ 10 คนเท่านั้นเนาะ
เฮาผัดว่าพื้นไปขายผัด ผู้ใดเว้าถืกใจแน่ผัดยิบยุมตื่ม ว่ายธรรมดามันเปิดโหที่แรก เขาซื้อให้เฮา เฮาก็เอาในนั้นแล้วอ่ะ
ไปตลาดแสงมาผัดไปเป็นอันนั้น อาศัยหยัง อาศัยคนของคือเขา สามล้อ
อะไร ลัดนี่บ่
ไปตลาดเลยเห็นมันเลยคุยเรื่อง
เส้นเท่าไหร่ไอ้ซึกนี่ท่อนี่
โอ้ จักมันเท่าไหร่ เอาซื้อมาเป็นมัด
60 บาทประมาณนี้บ่
ประมาณนี้แหละ บางบ่ดีดอกท่อรุ่นนี้ ขอบไว้
กับมัน
ละ สิกลับมา กลับมาตรงนี้ มันสิเริ่มเบื่อเมืองกรุงแล้ว เซ็งมันเบื่อเด้เนาะ
ออกมาสู่อากาศบริสุทธิ์บ้านเฮาตัว ของไปของขนาดอันโคกไม้น้ำข้างทางเนาะ เพราะมันสีอะ และสีควันรถอะ
บ่แม่นเขียวหยังได้ติ
โอ้ บ่อนเขาหดน้ำดูมันไข่ บ่อนบ่ได้หดน้ำหันไปเบิ่งใบอันนี้ครับ
เป็นกาบอยู่บ่
นี่อัน ว่าดูน้องเขาอีออยหัน เงินเหรียญบาท เฮาอันนั้นหัน มันว่าเจ้าว่าบ่เชื่อ เจ้าลองมึงเด้อลุงซื้อว่าซั่น เอาไว้ บ่ต้องอันนั้น เอาไว้ในขอบข้างกระถาง มื้ออื่นเช้าเบิ่งดำเลยคือเขาเลย
เขามันแต่อันมันอันนั้นหลาย เหล็กหลายกว่า พวกดีบุก พวกแร่
พวกนี้สารที่โอเค ตอนนี้เรา ถ้าเราเห็นกระถางพวกเขาอยู่เขามันแห้งมันตาย เขากินข้าวอิ่ม มานั่งสูบยาอยู่ข้างรถพัก อีกหนึ่งมากินแถวมาหดบ้านใครติดสารตะกั่วอยู่พุ้นมา ว่า
นั่นคิด
เลย โอ้ย บ่ได้ฆ่าเขาเลย โอ้ย น้องแม่นว่าคันเพิ่งไปบ่ดีนี่ ใส่บ่ในตายแล้วครับ
ใช้ไม้ต้นใดไม้โตเว้าหาเขาลืมแล้วได้
ไม้หยัง
ไม้ดูอะโตขอไว้หั่นแล้ว
โอ้ย มันอยู่ฝั่ง
ฝั่งที่แม่นบ่ เออ
เขา
วิทย์แล้วแม่นบ่
อยู่ฝั่งโพ้นอยู่ข้างในพี่ ชั่วโมงนี้ก็อย่าดอก
บ่ น้องเฮ้ยว่าเจ้าซึกมันเว้าไว้ ลำมันลำต้นไหนว่าเขาเว้า
นี่ละไอ้ นี่ละ เออ
นี่ละ นี่ละ
บ่มีตัวนี้บ่
อันนี้รักนั่น
ฮะ นี่ได้รักนี่
เขาฟังไว้อยู่หั่นอยู่นี่เนาะรัก
เออฟัง นี่ฟังนี่รักนี่ก็ดีโคโดอยู่
มากับตัวเอาตรงนี้
เอามาฟังอยู่
จากนี้ละมานี่ จากลักนี้มานี่นะเขตนั่นยัน
นี่ละ
จากลักนี้มานี่จากลักนั้น นี่แหละ ไปประมาณนี้แหละ
พุ่น
ถ้าที่ตัวได้ถมกับตัวได้เปลงมาก็ เอาคู่เปลงมาสิได้สำใดนะ ความหมาย บ่เต็มกระจกซาตื่ม เออจกซามันเต็มคิดว่า เออประมาณไปเฮ้ยไป นี่ล่ะ ก็สิไว้สิมาบูรณะตรงนี้แหละก็สิได้ กับน้ำในคันมันไหล ก็สิได้ปล่อยให้คนทางใต้ตัว
มันหลายขึ้นหลายขึ้นมันได้เป็นหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้านเลย
เป็นหมู่บ้านได้จังเลย
เออ
เอาจังไงตรงนี้เขาเอาไว้อยู่
ตัดบ่พี่
เออปืนมัน เข้ามานี่มันสิได้ไหลลงนี้ เอดบ่อนั้นใส่ท่อก็ได้ มันบาดนี้พอดีละบาดนี้ตัวนี้คือมันนี่น้ำมันมาพี่
เออ น้ำมันน้ำไหลข้างบ่ได้ไหลผ่า
เออยันกันได้มาเอ็ดไว้ เอามือพ่อน้อยตัว
แล้วต้นนี้เขาที่ได้
นี่คันแม่นน่ะจงไว้เด้อนี่ มะผ่าดามได้บ่แม่นของไผเน่าได้
เห็นบ่
บ่ไปเบิ่งว่าบ่เชื่อที่ไปเบิ่งว่าอยู่วัดอาจารย์เลิศ
แม่นบ่อีพี่
ใบคือกันบัดนี้บัด
ไปพี่
ว่ากระตุ้นต้นใหญ่แล้วมันใบน้อย
ใบน้อย
ถ้ามันใหญ่มีมันสิน้อยลงใบมันน่ะ
ใบ
ใบ
มันมีหลายนะอยู่หั่นก็ได้อยู่สวนนั่นน่ะไปพิหาจนว่าพ่อแห้งเราไปเห็นกับเลขาน่ะ
คือมาตั้งอยู่ตรงกลางแท้เลยอีพี่
บ่ บาดนั้นหัน อาจารย์จงดอนอันนี้เอาไว้ มันเป็นจังซี่ เฮาเห็นบ้านบางอันมันลงในโทรทัศน์เนาะ มันเก็บตอมันก็บ่ให้เอาออก เอาบักขี้หินเอาหยังมาเสริมใส่เลย เฮ็ดกับคือสวนหย่อมนี่ในหั้นหมด เอาเก้าอี้เอาหยังตั้งรถ พวกมันนี่ก็ตึมลืมอยู่รถ
แสดงว่ามันมีแต่แค่นี้แม่นบ่นี่ แต่จุ่มนี่แม่นบ่
ถ้ามาไข่เน่านี่มันร่อนออกมานี่
ต้น
ไข่เน่าก็ยอดแบบเดียวกัน ยอดแบบเดียวกัน แต่ผิดแต่หมาก หมากอันนี้เขาผ่าออกมาข้างในคือหมากสีดา ข้างในมันอยู่ คันหมากไข่เน่าอะมันสิร่อนขึ้นกับในหมากหว้า ว้าย เฮามาเห็น เฮาเอาไปปลูกได้สองต้น เฮาปลูกไว้ ยังว่าพอได้ปลูกมาเห็น ปลูกเอ็ดหยังก็ไข่เน่า โอ้ ไข่เน่าก็อย่ามันดอก
อันนี้ต้นหยัง ต้นเต้าบ่นี่
อันเดียวกัน
บ่
นี่แหละนี่พวกผาดามเนี่ย มื้อไปโบสถ์บักต้นนั่นแหล้ว เฮาไปเบิ่งไปนั่งอยู่ในฮ่ม
ตามผ้าเลย
มันคนละอย่าง เบิ่ง
อันนี้ต้น อันเดียวกัน ต้นโมง
โครงการ คปล.
เขาเอานี่ล่ะ เอาไปตามน้ำของน้ำมัน
ซั่นก็จ่งโตนี้ไว้ยัน เออ จุ่มนี่วะ กับต้นโมงนี่ สะพี่เลย โต ต้นม่วงนี่ โตตัดเสียงจังซี่เลยนี่ ตัดเสียงไปใส่ต้นไม้ เอากับม่วงไว้ เห็นบ่ หรือจะเอาไว้อยู่บ่ ว่ามะม่วงนี่มันคือจังซี่ คือเป็นแมงเป็นแมงอย่างนี้
เป็นหมากมันก็กินได้ มันอื่นเลย มะม่วงแก้ว
อันนี้ก็แม่นบ่แม่น
แม่น เกษตรสอน ต่อไปคุณจะหากินยาก
นี่ยัน ตัดเฉียงมานี่เลยนี่ เพราะเพิ่นเอาซุมนี้ออกนะ ตัดเฉียงมานี่ ฝั่งนี้ก็ตัดเฉียงไปคือกัน ฮะ เออ บ่ ตัวนี้ก็แม่นนี่ อันนี้ก็คือตัวกระจกมาใส่ให้มันเต็มเป็นคู่เลย เป็นคู่เลยนะ พูดถึงว่า เอ๊ะ ถ้ามันคู่ยาวๆ ประมาณนี้เลย คันแม่นฮากมันอยู่ประมาณนี้มันบ่มีปัญหาแล้วแม่นบ่ มันมาอยู่ในนู่นฮะ
พี่อยากได้อัน
เออ บ่ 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 เอา เอาง่ายๆ เนี่ย เอา เห็นบ่ เอาจังซั่นก็ได้ ยัน ยัน ต้นโมงนี่ออกเลยว่ะ บ่ต้อง เอาออกเลย เอา อันนั้นบ่ได้ อันนั้นโอเคแล้ว เอาต้นโมงออก แล้วก็ไปเอ็ดแต่ไอ้ เอ็ดจุ่มนั้น เอ็ดโพนไว้หั่นเลย อย่างเดียว เอ็ดโพนหม่องเดียว เนาะ ลูกโมก เออ นี่ไว้มันโอ มันอันนั้นแล้ว นี่บ่ เออ เพราะว่า นี่บ่ยัน เพราะว่าเขาเบิ่งแล้วนี่ ตัวนี้ ตัวกระจกตื่มเลย จกตื่มให้มัน อันนั้น ไอ้พ่นทางนี้พ่อ ซุมนี้ก็เปิดเลย เปิดเลย เออ โอ้ มันสิเป็น เอาไว้เลย มันสิขวาง เละ เป็นสะเปะสะปะในป่า แม่น มันบ่ต้องคิดว่าห่วงหน้าห่วงหลัง แต่ถ้าสิเฮ็ดนะ